You know her?
คือเด็กไทยที่นี่ส่วนใหญ่ต้องทำงานพิเศษอะค่ะ แล้วพี่แพรวอะอยากลองทำงานบ้างปะคะ
ภาษาพี่ยังไม่ค่อยดีอะ แต่ก็อยากลองทำนะ
We already agreed that your idea would not work.
นายเป็นใครอะ
เราต่างหากที่ต้องเป็นคนถาม ว่าเธออะ คือใคร
เช้าที่ไม่มีฝนพรำมา ความเงียบเหงาบนหยาดน้ำตา
Drinking for personal pleasure.
ดีๆกำลังจะ
I like the idea.
ทั้งที่รู้เราต่างมีใคร แต่ความสัมพันธ์ที่มันล่วงเลย
I like the way Korean people show their love to each other.
ได้ทำร้าย
What about Thai people?
โอ้ เรื่องของเรา
เป็นไง รู้สึกดีขึ้นไหม
จากนี้ ไป ต้องฝืนอีกเท่าไหร
Let's play Saranghae game again. I'm gonna be great this time.
ตอนนี้ แล้วก็ตรงนี้ต่างหาก ที่สำคัญ
แพรว
ความจริงเราควรเจอหน้ากันแล้วค่อยคุย แต่แพลวอยากคุยตอนนี้เลยอะ